เราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของรัฐบาลกันก่อนนะคะซึ่งเป็นรัฐบาลใหม่เลยนะคะโดยเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรีนะคะแถลงข่าวค่ะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะคะว่าตนนั้นพร้อมที่จะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะคะพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศอย่างเต็มที่ดิฉันและคณะรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานแข่งกับเวลาทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีไม่ให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะเราคือผู้แทนของประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากทั่วพื้นที่ของคนทั้งประเทศมาจากพรรคการเมืองที่มีความแตกต่างหลากหลายต่างภูมิภาคต่างช่วงวัยขอให้ความมั่นใจว่าดิฉันจะใช้ความสามารถในการประสานพลังกับคณะรัฐมนตรีทุกท่านให้ทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพใช้ความหลากหลายกลายเป็นจุดแข็งในการแก้ปัญหาอย่างเข้าใจและตรงจุดดิฉันเชื่อว่าโอกาสคือสิ่งที่เราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้วันนี้ดิฉันคณะรัฐมนตรีและข้าราชการทุกภาคส่วนพร้อมแล้วที่จะทำงานเพื่อสร้างความเท่าเทียมแห่งโอกาสพลิกฟื้นความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยไม่ใช่เริ่มพรุ่งนี้แต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังระบุว่า ทุกวันนี้ปัญหาของประเทศเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะและท้าทายรัฐบาลจะนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนทั้งนโยบายระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะคะนโยบายเร่งด่วนก็อย่างเช่นการปรับโครงสร้างหนี้นะคะการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะส่วนนโยบายระยะกลางระยะยาวก็จะเป็นเรื่องของการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมนะคะสร้างสร้างด้านของการสร้างสรรค์นะคะแล้วก็การเสริมสร้างในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมนะคะระบบสาธารณูปโภคแล้วก็การพัฒนาคนนะคะโดยขอให้ติดตามรายละเอียดนะคะในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะคณะรัฐมนตรีจะดำเนินการต่อเนื่องจากรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นเน้นย้ำมาโดยตลอดแล้วก็การส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีย้ำถึงเรื่องของการดูแลสินค้าเกษตรว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะซึ่งคณะรัฐมนตรีเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆปีส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากนะคะคณะรัฐมนตรีก็แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้ทุกกระทรวงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวถึงการทำงานของครม.ชุดใหม่นะคะที่มีเวลา สาม ปีว่าจะมีเรื่องการประเมินการทำงานในเรื่องตัวนายกเองนะคะแล้วก็ครม.โดยให้เวลาเท่าใดว่าการจะวัดประเมินต่างๆคิดว่า เราจะต้องดูกันตลอดเพราะอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยทำงานแข่งกับเวลาแต่ส่วนนโยบายและกระทรวงต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่านโยบายนั้นคือนโยบายอะไรส่วนตัวในใจคิดว่าจะสรุปการทำงาน สาม เดือนแรกให้ประชาชนฟังนะคะซึ่งในที่ประชุมครม.ก็ได้ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นแยกว่าจะมีการนัดรัฐมนตรีมาคุยทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็สลับกระทรวงกันไปค่ะแล้วก็ให้เวลาเรียบร้อยแล้วว่าจะสะดวกช่วงไหนนะคะเผื่อว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะอยากปรึกษาในเรื่องการทำงานให้เป็นไปอย่างใกล้ชิดไม่อยากให้ทุกคนพอมอบหมายอะไรไปแล้วเราไม่สามารถติดตามได้ว่าถึงวันไหนนะคะซึ่งทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะทำทุกนโยบายอยู่แล้วก็คิดว่าจะเป็นส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เกิดผลงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะส่วนนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาค่ะคุณผู้ชมก็มีคำถามว่าจะมีอะไรที่แตกต่างกับรัฐบาลเศรษฐาบ้างนะคะและเนื่องจากว่ามีการใช้นิติสงครามค่ะใช้กฎหมายในสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมีเยอะนะคะนายกมีทีมกฎหมายที่จะมั่นใจได้อย่างไรนะคะที่จะสู้รบและก็รับมือให้รัฐบาลนั้นอยู่ครบ สาม ปีนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจกันอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องกฎหมายนั้นเรามีทีมกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะแต่ทั้งครม.เนี่ยก็มีผู้ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีใหม่ด้วยเช่นกันนะคะก็มีการปรึกษากันค่ะแล้วก็ด้วยประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยให้การตีความในเรื่องของกฎหมายในบางเรื่องด้วยและเพราะบางทีบางเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะตอบว่าขาวหรือดำนะซึ่งแน่นอนว่ามีความตั้งใจและดูทุกอย่างนะคะพร้อมกับปรึกษาทุกหน่วยงานให้รอบคอบรัดกุมนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะทำงานให้ครบ สาม ปีนะคะเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในเรื่องของการทำงานซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนนายกเพราะฉะนั้นนโยบายที่เคยปรึกษากับพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆเดิมนะคะแล้วก็นโยบายครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปรึกษากับพรรคร่วมด้วยนะคะเช่นกันก็คือเป็นนโยบายที่ต่อเนื่องกับ รัฐบาลของนายเศรษฐานั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นความเห็นของคณะรัฐมนตรีนะคะทุกคนด้วยที่สามารถที่จะปรับแก้ให้เข้ากับเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการคำปรับแก้ต่างๆนะคะก็คือจะทำให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินนโยบายให้เต็มที่นะคะทั้งนี้นโยบายที่ได้รวบรวมในแถลงก็อยู่ในเล่มนโยบายแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ จะใช้นโยบายที่ได้หาเสียงแล้วก็ได้ตกลงกับพรรคร่วมเอาไว้จนมาถึงวันนี้ก็ขอพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีการปรับแก้ให้เข้ากับในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมั่นใจว่าจะสามารถที่จะทำนโยบายให้สำเร็จได้นะคะส่วนในกรณีที่มีบุคคลที่จ้องจะฟ้องร้องนะคะอีกหลายๆคดีที่จะตามมาเนี่ยคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคดีเลยนะคะพอมีคดีก็พยายามที่จะรับมือให้ดีที่สุดนะคะและจริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะมีคดีด้วยเพราะว่าลูกยังเล็กนะคะผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อนายกก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งนามสกุลชินวัตรเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของความเป็นพ่อลูกนะคะกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะทำให้มีคนมองว่าระบอบทักษิณจะกลับมาอีกแล้วนะคะแล้วก็มีการปรามาสว่ายังไงนายกเนี่ยก็หนีไม่พ้นเงาของอดีตนายกทักษิณนะคะนายกรัฐมนตรีก็ขอว่าจะไม่ขอตอบในเรื่องของอดีตท่านทักษิณอีกแล้วนะคะแล้วก็เราจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะวิสัยทัศน์ที่ดีก็คือวิสัยทัศน์ที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะขอตอบแค่นี้กันแล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของ Digital Wallet ค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ก็จะให้ขออนุญาตให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเป็นผู้อธิบายรายละเอียดแต่ว่าแน่นอนนะคะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจคุณผู้ชมจะต้องเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าเป็นข้อแรกนะคะที่จะเน้นย้ำแล้วก็ผลักดันกันต่อไปค่ะ